เดี๋ยวแชร์ ให้เพื่อนๆแป๊บหนึ่งครับ ก็ อยากแชร์ส่งให้ทุกคนแล้วครับแต่ว่าก็บางทีก็เกรงใจนะฮะก็เลย ให้ ดูทาง Facebook นะฮะแชร์ไปทางเข้า Facebook เอานะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้เราสวด6จบนะฮะ สวดคาถาจักรพรรดิ6จบเพราะว่ามีกำลัง6นะครับ กำลัง6ของวันอาทิตย์เนี่ย ก็ร้อนแรงเหมือนกันนะฮะกำลัง6เพราะฉะนั้นก็ อยากรู้ว่ากำลัง6นี้สร้างมาจากอะไร ก็ต้องไปดูที่ช่องอาจารย์เช้า Channel นะครับไปกดติดตามแล้วก็ไปกดดูในนั้นเพราะว่าผมได้ทำรายละเอียดไปแล้วสำหรับเรื่องกำลังวัน นะฮะซึ่งกำลังการกำเนิดของวันแล้วก็กำลังวัน ซึ่งอยู่ในคัมภีร์ ไตรเพทของศาสนาพราหมณ์นะฮะซึ่งเป็นคัมภีร์กำเนิด โลกและก็จักรวาลนะครับเพราะนั้นก็ต้องไปดูตามกำลังวันเอาที่นั่น ผมได้ทำรายละเอียดไปแล้วนะก็ตอนนี้ คลิปมันเยอะทางช่องอาจารย์เช้านะฮะก็คงต้องไป ค้นดูหน่อยนะผมก็ยังจำชื่อไม่ได้เลยเพราะนั้นก็แต่มีได้ทำไปแล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์ เป็นคืนวันอาทิตย์ครับสวดดึกหน่อยแต่ว่าก็สวด6จบก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ เราสวดกันเลยครับ พุทธัง ชีวิตัง ยาวานิพพานัง เมปูเชมิ ธัมมังชีวิตัง ยาวานิพพานัง เมปูเชมิ สังฆัง ชีวิตัง ยาวานิพพานัง เมปูเชมิ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต วิริยะทโร นะโมโพธิสัตโต วิริยะทโร นะโมโพธิสัตโต วิริยะทโร โยโทโสโมหจิตเต นาพุทธสมิงปาปะกโต มายาคมทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินาตันตุ โยโทโสโมหจิตเต นาธัมมสมิงปาปะกโต มายาคมทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินาตันตุ โยโทโสโมหจิตเต นาสังคสมิงปาปะกโต มายาคมทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินาสันตุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยจักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ข้าพเจ้านายตรีรัตน์ภูคชสารศีลขอตั้งสัจจะอธิษฐานกราบอาราธนา เมตตาบารมี กำลังหลวงปู่ทวดกำลังหลวงปู่ดูเป็นที่สุดขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมีรวมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระบรมมหาจักรพรรดิบารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมหลวงปู่ทวดบารมีรวมหลวงปู่ดูและหลวงตามาเป็นที่สุดขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลายตลอดสามแดนโลกธาตุอันประกอบไปด้วยเทพ6ชั้นพรหม20ชั้นเทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรตลอดทั้งแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลเทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดเทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลวงปู่ดูและหลวงตามาเทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตท้าวจตุโลกบาลพร้อมทั้งบริวารพระยายมราชพร้อมทั้งบริวารพระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์วีรบุรุษวีรสตรีท่านท้าวสุรนารีบุญย่าบุญเหลือและเหล่าทหารกล้าผู้ที่คอยปกป้องแผ่นดินสยามและเมืองนครราชสีมาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีพระราหูเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพพระเพลิงพระพายพญาครุฑพญานาคคนทานกุมพันพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดทั้งมวลฤาษีและดาบสทั้งหลายชาวเมืองลับแลตลอดถึงโอปปาติกะและสัมภเวสี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยไปตั้งจิตอธิษฐานฝากกระแสไว้รูปลักษณ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าและหมู่คณะได้สร้างขึ้น ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลายตามที่กล่าวมานี้มาร่วมสวดบทคาถามหาจักรพรรดิในคืนวันอาทิตย์วันนี้เพื่อเพิ่มกำลังส่งไปยังสามแดนโลกธาตุให้กว้างใหญ่ไพศาลด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมานีอนปราสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังกันตังสีวาลีจมหาเทลังอาหังวันทามิตุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีอนปราชสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังกันตัง สีวาลีจมหาเทลังอาหังวันทามิตุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีอนปราชสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังกันตังสีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิตุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวาลังกันตังสีวาลีจมหาเทลังอาหังวันทามิตุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยาถาพุทโมดา พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวาลังกันตังสีวาลีจมหาเทลังอาหังวันทามิตุลโต อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวาลังกันตัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆ ปูเชมิ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมาอาอุนาโมพุทธายาวิลาทาโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามา พุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาลือลือ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระบรมมหาจักรพรรดิบารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายพระธรรมพระอริยสงฆ์พระเถรานุเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเริ่มตั้งแต่หลวงปู่ทวดจนหลวงปู่ดูและหลวงตามาขอหลวงปู่ดูจงรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้น้อมส่งไปยังสามแดนโลกธาตุอันมีอบายภูมิเป็นเบื้องล่างมีมนุษยภูมิเบื้องกลางมีเทวโลกและพรหมโลกเป็นเบื้องสูงส่งให้เวไนยสัตว์ผู้ยังเวียนว่ายตายเกิดและมีกระแสรับส่วนบุญของหลวงปู่ได้ขอหลวงปู่ดูจงรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวลของข้าพเจ้าที่บำเพ็ญไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนจนถึงชาติปัจจุบัน น้อมนำบุญญาบารมีเหล่านั้นมาเป็นพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังอภิปูชยามิขอหลวงปู่ดูจงรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้น้อมส่งไปยังพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระอินทร์พระพรหมพระยมราชาพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีพระราหูเจ้ากรุงพาลีพระเพิงพระปาพญาคุพญานาคคนทันกุมพันพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดทั้งมวล ฤาษีและดาบสทั้งหลายชาวเมืองลับแลตลอดถึงโอปปาติกาและสัมภเวสีพระเจ้าหลักเมืองทุกจังหวัดพระราชาพระราชินีผู้ทรงธรรมพ่อช้างและแม่ม่านผู้ซึ่งอยู่ในสัมปรายภพ ขอให้ได้รับเอาผลบุญผลกุศลที่ข้าพเจ้าส่งไปให้นี้เมื่อรับเอาแล้วมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปถึงคราวจะจุติแล้วไซก็ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีให้ถ้วนทั่วทุกองค์ทุกตัวทุกตนทุกคนเทอญ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันติยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันติยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันติยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ สาธุข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานมอบกายถวายชีวิตนี้แด่หลวงปู่ดูขอหลวงปู่ดูจงเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอหลวงปู่จงช่วยดูแลธาตุขันธ์และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าธาตุขันธ์และจิตวิญญาณของทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้าขอหลวงปู่จงแผ่เมตตาอำนวยงานที่ดีให้แก่ลูกชายและลูกสาวของข้าพเจ้าขอให้ลูกสาวและลูกชายของข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งและมั่นคงส่งเสริมให้ข้าพเจ้าบำเพ็ญบุญญาบารมีตามแนวทางของหลวงปู่ต่อไปด้วยเถิด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังวสิทธิเมธัมมังวสิทธิเมสังฆังวสิทธิเม พุทธัง ชีวิตัง ยาวนิพพานัง เมปูเชมิ ธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานัง เมปูเชมิ สังฆัง ชีวิตัง ยาวนิพพานัง เมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ เอาละครับ วันอาทิตย์วันนี้ หากมีบุญมีกุศลเกิดขึ้นที่หนึ่งที่ใดไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าบุญนั้นจะเกิดขึ้นจากการบริจาคทาน การรักษาศีลหรือการเจริญภาวนา ข้าพเจ้าก็ขอมีส่วนในบุญในกุศลนั้นด้วยนะครับ หากมีพระสัมมาปฏิบัติรูปหนึ่งรูปใดปฏิบัติจนบรรลุอรรถบรรลุธรรม ข้าพเจ้าก็ขอมีส่วนในอรรถในธรรม และแนวทางที่ท่านได้บรรลุด้วยนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาละครับ วันนี้ใช้เวลารวดเร็วครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ 27 นาทีนะฮะ ก็สวดวันอาทิตย์มีกำลังน้อยหน่อย ก็เลยสวดใช้เวลาไม่มากนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ ถ้าตื่นขึ้นมาขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ร่ำรวย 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 รุ่งเรือง รุ่งเรือง รุ่งเรืองกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ